นะชีวิตครอบครัวก็อย่างนี้ครับไม่ใช่ชีวิตครอบครัวผมกับอาจารย์ประเยานะ ผมกับแกเดินแม่น้ำคนละสายนะครับตรงนี้นะครับนะเพราะว่าเอ่อเทสผมไม่ใช่อย่างนี้ฮะ เทสผมอย่างนี้ อย่างนี้นะ อ่าตอนสาวๆเอาอย่างนี้นะฮะโตขึ้นต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ เพราะอะไรครับถ้าอย่างนี้นี่แสดงถึงฝีมือเรา มามาอยู่กับเรานี่น้ำหนักแค่สี่สิบสองเราเลี้ยงมายี่สิบเก้าปีนี่ห้าสิบสามเนี่ย นะต้องเอาให้ถึงหกสิบให้ได้นะฮะ แสดงว่าอะไรครับฝีมือฝีมือเว้ยนะฮะถ้าแฟนเราอยู่กับเรามาใหม่ๆสี่สิบสองพอตรงนี้เนี่ยอายุเท่าไหร่อาอายุห้าสิบกว่านี่เหลือสามสิบเอ็ดเนี่ยนั่นแสดงว่าอยู่กับเราอดๆอยากๆนะครับ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้สามีนะฮะเราเห็นภรรยาเราอ้วนขึ้นอ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นเนี่ยอย่าไปคิดว่า โอ้โหทำไมปล่อยเนื้อปล่อยตัวขอให้เชื่อฝีมือเรา แล้วทำไมดูเละเทะก็ฝีมือเราอีกนะครับ หรือจะสงสัยว่าเป็นฝีมือคนอื่นตรงนี้นะครับไม่ได้นะฮะ เออนี่ก็ยังไม่ ยังไม่ล่วงพ้นปีใหม่นะฮะยังไม่ล่วงพ้นปีใหม่ดีผมขอถือโอกาสนี้ได้คุยเรื่องปีใหม่สักหน่อยนะฮะเพราะปีใหม่ปีนี้คราวแรกนึกว่าจะได้ลุ้นแล้ว เพราะเขาบอกว่า วาย ทู เค ไง นะตอนแรกนี่ทำท่าคึกคักกันเพราะอะไรครับ วาย ทู เค นะ เครื่องบินของเราการบินไทยบอกจะบินเที่ยวนั้นเลย นะเกือบได้ลุ้นกันนะฮะเพราะเขาบอกว่าจะให้คุณเปรมขึ้นไป ใครเนาะช่างคิดเหลือเกินนะฮะ กว่าจะสร้างรัฐบุรุษได้คนเนี่ยแทบแย่เนี่ยนะ เล่นแกจะเอาแกเสี่ยงขึ้นไปเป็น วาย ทู เค ตรงนั้น คุณสนั่นอยู่ทั้งคนเนี่ย ที่ทำไมไม่ไหววานแกนะแกอยู่ฝ่ายความมั่นคงด้วยคุณว่าไหม นั่งนั่งไปสินั่งไปสิแล้วเชื่อสิถ้าแกขึ้นนี่คนไทยสวดมนต์ทั้งประเทศเลยนะครับสวดมนต์เนี่ยนะ แต่ผมไม่ทราบว่าสวดแล้วอธิษฐานอะไรนะครับตรงนี้อันนี้ละไว้ในที่เข้าใจกันนะฮะตรงนี้นะครับเนี่ยฮะเราเองก็ลำบากกันมานานนะตั้งแต่ปีสี่สิบจำได้ไหมปีสี่สิบก็บอกปีนี้เผาหลอก สี่หนึ่งเผาจริง คนบอกเออค่อยยังชั่วสี่สองจะได้ผุดได้เกิด แต่คนนี่มันช่างคิด นะสี่สองโอกาสได้ผุดได้เกิดนะเพราะปีหนึ่งเผาหลอกปีสองเผาจริงมันบอกปีสี่สี่สอง อะไรครับเก็บกระดูกอีก ตกลงก็ยังไม่ฟื้นกันอีกนะนะตรงนี้ นี่สิ้นสุดปีสี่สองขึ้นสี่สามระหว่างจะผุดจะเกิดมันบอกอย่าลืมสิมีลอยอังคารอีก อะไรมันจะปานนั้นสี่สามจะมีลอยอังคารอีกไหม ทนกันทนกันอีกหน่อยนะเพราะปีสี่สามเนี่ยเออเราทนได้ปีสี่สี่คงสบายไอ้พวกนี้ก็คิดอีกปีสี่สี่เหรอ มันต้องสร้างสถูปอีกเว้ย เพื่อจะเอาไปที่เก็บกระดูกตรงนี้นะฮะ ถ้าคิดอย่างนั้นแล้วนี่มันก็ไม่น่าอยู่นะบ้านเมืองนี้นะครับนะฮะเพราะนั้นมันต้องมองโลกในแง่ดีมองโลกในแง่โสภาผมว่ามันก็ดีขึ้นนะฮะ มันดีขึ้นเพียงแต่ว่ามันอาจจะดีไม่เหมือนอย่างที่ใจเราคิดอันนี้เห็นด้วยไหมครับมันดีขึ้น นะดีขึ้นขั้นบนถึงว่างหมดเลย มันดีขึ้นนะฮะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยต้องเบียดกันซื้อตั๋วเดี๋ยวนี้ซื้ออีกแถมอีกยังยังยังว่างอยู่เลยนี่เห็นไหม แต่มันดีขึ้นนะครับผมก็ยืนยันนะเอาเอาหลักไสยศาสตร์ก่อนผมจริงไม่ค่อยเชื่อถือแต่เอาสักหน่อยก็ดี เนี่ยอย่างปีที่แล้วปีอะไรครับปีเถาะ กระต่ายกระต่ายปีนี้ปีอะไรครับ มะโรงมะโรงอะไรครับ งูใหญ่ไม่ใช่หัวงูนะงูใหญ่ มังกรทองเห็นไหมมังกรทอง เอออะไรใหญ่ๆมังกรทองอะไรทองทองอะดีทั้งนั้นน่ะยกเว้นตัวเงินตัวทอง ใช่ไหมก็ดีกว่า ปีที่แล้วเห็นไหม นางปฏิทินนางในปฏิทินมีคนเดียวแชมเปญเอ็กซ์ อินซีกระพือปีกมาคนเดียว ปีนี้มาคู่เลย น่ามาคู่เลยครับ Girlfriend สองพันเฮเลนกับใคร อ่าลูกเกดเห็นไหมผมเดี๋ยวนี้พูดได้สบายไม่เหมือนสมัยเป็นอาจารย์ พูดเรื่องอย่างนี้ไม่ได้หรอกครับเป็นอาจารย์ นะเป็นอาจารย์ต้องสำรวมต้องวางตัว อยากได้อัลบั้มสักอัลบั้มก็ไม่ได้ นี่เป็นอาจารย์ลำบากแล้วยิ่งสมัยก่อนนี่อัลบั้มมาไปนั่งดูอยากได้ เคยมีครั้งหนึ่งนึกว่าปลอดโปร่งแล้วนะไปพัทยาแวะแถวหนองมนสมัยก่อน เจอแผงก็เดินมา สบายเลยเลือกเลยจำได้เลยหนังสือชื่อฮีท หน้าปกเป็นนิออนอิสราเนี่ยนะ กำลังจะเอื้อมไปหยิบเนี่ยมวยที่เฝ้าแผงอยู่มันเกิดจำได้อาจารย์ไปไหนเนี่ย มือไปแล้วนะครับ แต่ไหวพริบปฏิภาณนี่เต็มเปี่ยมเลย ก็เลยบอกเอาสารคดีเล่มสิ ซื้อมาสามปียังไม่ได้อ่านเลยนะฮะตรงนี้ ไม่เหมือนเดี๋ยวนี้หยิบเลยนะอัลบั้มอัลบั้มนะเพราะมันปลอดโปร่งโล่งจากไอ้ความเป็นอาจารย์บางทีมันก็ค้ำคออยู่เนี่ยคนเราที่ทำอะไรมันมันต้องระวังภาพนี่ผมนี่ความเร็วยังมีเยอะนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวขอขอพูดถึงความเร็วตัวเองบางทีก็อยากให้คนรู้เหมือนกันว่าไม่ใช่คนดีนักหนาอะไรหรอกอย่าหลงรักให้มาก เอาแต่คนรักผมก็รักจริงนะครับ เนี่ยอย่างโทษนะฮะผมขอ พี่ออสพี่จิตตานะครับท่านอายุตั้งเจ็ดสิบกว่านี่ท่านรักผมนี่ผมพูดทีไรท่านมาทุกทีวันนี้ท่านแขนหักท่านยังอุตส่าห์มานะครับ ขอความกรุณาตบมือให้กำลังใจท่านหน่อยครับพี่ออสครับ ด้วยความรักจริงๆครับท่านถึงได้ผม ซาบซึ้งมากเลยนะฮะแต่ความจริงผมไม่ใช่คนดีนะกับพี่ออส เนี่ยอย่างอย่างน้อยสุดที่ผมชั่วอยู่อย่างผมยอมรับผมสูบบุหรี่สูบบุหรี่ผมเลว ที่ผมเลวเพราะว่า จะเลิกทีไรเนี่ยคิดถึงกว่าจะติด แต่เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ได้สูบพร่ำเพรื่อนะฮะ เนี่ยมีบางวันก็แทบแย่สมัยเป็นอาจารย์นี่แทบแย่เลยมีอยู่วันไปบรรยายที่โรงพยาบาลพญาไทเขาว่าไงเขาบอกอาจารย์เขตโรงพยาบาลนี่ห้ามสูบนะ สูบนี่ปรับ สองพัน นะ ผมโอ้ตายเลยนี่จงบรรยายตั้งแต่เก้าโมงถึงสี่โมงเย็นเนี่ยเจ็ดชั่วโมง แล้วบอกแล้วจะสูบทำไมอาจารย์ออกไปสูบหน้าโรงพยาบาลเลยนะห้ามสูบในโรงพยาบาล ไอ้เราก็ไปดูลาดเราไว้ก่อน ตรงข้ามโรงพยาบาลพญาไทเนี่ยเจ้าพญาสองอะคุณ ผมเลยไม่ได้สูบเลยใครจะไปกล้ายืนสูบอยู่หน้าเจ้าพญาสองเนี่ย ลูกศิษย์ลูกหาผ่านไปนี่มันไม่นึกมันนึกว่าผมหาทางเข้าตีเจ้าพญาอีกนี่ มันก็เป็นปัญหาใช่ไหมวันนี้เดี๋ยวนี้เป็นครูบาอาจารย์มันก็อย่างนั้นเดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นมันก็สบายขึ้นนะฮะมันสบายขึ้นนะทีนี้เศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยนะฮะผมว่ามันดีขึ้นเพียงแต่มันดีไม่เหมือนอย่างที่ใจเราคิดเท่านั้นเอง มันไม่ดีเหมือนอย่างที่รัฐบาลคุยไว้ นะ รัฐบาลอย่าบ่นนะครับที่ว่าเราโจมตีรัฐบาลว่าไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ทำไม่ดีเพราะอะไรท่านคุยไว้เองจำได้ไหมตอนที่ท่านเป็นฝ่ายค้านบอกคอยดูสิขอให้ผมได้เป็นรัฐบาลหกเดือนเท่านั้นรับรองเศรษฐกิจดีไอ้เราก็เชื่อเชียร์กันใหญ่ งูเห่าเราก็เห็นเป็นงูเสาวพาไปเอาเอาเข้าไปเอาเข้าไปนะเพราะอะไรเราอยากได้ดีมทีมนี่ใช่ไหม แต่ปรากฏในหกเดือนผ่านไปเนี่ย มันไม่ดีเท่าที่คุยเลยพอถามว่าหกเดือนผ่านไปแล้วเป็นไงอ๋อรอไตรมาสหน้า ไตรมาสนี่มันกี่เดือนฮะสามเดือนพอครบสามเดือนไปถามว่าเป็นไง อ๋อต้องรอไปอีกไตรมาสนึง ไตรมาสของท่านทำไมมันยาวนะวะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่ว่ามันก็ต้องยอมรับนะครับว่าไอ้ข้อเท็จจริงนี่มันเป็นยังไงแต่เราเนี่ยอย่าไปฝังใจถึงอดีตมากนักนี่บางคนเนี่ยโอ้คิดอะไรก็ไม่ทราบนะเนี่ยเชื่อไหมผมไปเคยมีคนถามผมอาจารย์ นะสีหน้าเขานี่ คล้ายๆเหมือนคนกับไม่มีความหวังในชีวิตนะอาจารย์ อาจารย์ว่า ท่านนาชาติอยู่นี่อะไรจะเกิดขึ้น ผมบอกท่านนาชาติอยู่เหรอแกก็แปดสิบเอ็ดสิ จำได้ตอนแกตายเจ็ดสิบเก้าถูกไหม บอกไม่ใช่หมายความว่าท่านนาชาติอยู่เนี่ยเศรษฐกิจบ้านเมืองเรานี่คงรุ่งเรืองแกไปคิดนะว่าเศรษฐกิจดีนี่เพราะเพราะนาชาติ ก็อาจจะมีส่วนอยู่บ้างแต่มันส่วนใหญ่นี่มันไม่ใช่ ส่วนใหญ่เศรษฐกิจมันจะดีมันก็ต้องมีกระแสโลกมีกระแสอะไรต่างๆนี่ที่มันจะมีส่วนร่วมเราอย่าไปคิดว่าอยู่ที่ใครเพียงคนเดียวนะครับ นะปีสามสองสามสามนี่ใครอยู่มันก็ดีทั้งนั้นนะเพราะยุคนั้นมันยุคอะไรครับฟองสบู่นี่โอ้ยยุคนั้นนะ เงินทองมันเยอะ เนี่ยแต่ยุคนี้เนี่ยนะนชาติถึงอยู่ก็คงทำอะไรไม่ได้ เพราะ tomorrow never die today dead already แล้วระยะหลังท่านก็แปลกๆอายุเจ็ดสิบเก้าชอบเล่นจิ้งหรีด มันจะช่วยอะไรใครได้มากมายอะไรเท่าไหร่อะไรตรงนี้นะ เออมันมันมันอย่าไปคิดหวังอย่างนั้นนะเหมือนอย่างที่หลวงพ่อคูณท่านพูดนะ ปีสามสองสามสามสามสี่เศรษฐกิจฟองสบู่นี่โอ้ยที่ดินโฉนงโฉนดนี่ไม่ต้องใครเหยียบละขายกันขายกันอุตลุดหมด นะแต่ว่าอะไรครับ ถึงตอนเศรษฐกิจทรุดนี่หลวงพ่อคูณท่านเหยียบเหยียบจนกระทั่งท่านบ่นตาปลาแตกเนี่ยนะ มันก็ขายไม่ได้หรอกครับถ้ามันมันมันเศรษฐกิจไม่ดีตรงนี้เออมันมันเป็นภาวะตรงนี้ อย่าไปคิดว่าใครมาช่วยได้เรานี่ต้องช่วยตัวเราเองครับเรานี่ต้องช่วยตัวเราเองอย่าไปเรียกร้องเลยครับให้รัฐบาลช่วย รัฐบาลเองก็แทบเอาตัวไม่รอดอยู่แล้วเนี่ยเขาจะมาช่วยใครได้ อย่าไปเชื่อโชคลางมากนะ โอ้โหดูสิครับคนเชื่อโชคลางกะเหรี่ยงสิบคนบุกมายึดโรงพยาบาลคนก็ตื่นเต้นกันทั้งบ้านทั้งเมืองโอ้โหนี่นู่นนู่นมีบางกลุ่มไปสนใจอะไรไหมมันมารถกทเท่าไหร่วะ